สวัสดี ด้วยถ้ากำลังรับชมรายการ Rocker Gamer และวันนี้มีเกมมานำเสนอครับ เป็นเกมซอมบี้เกมแรกที่ผม cast นะฮะ นี่เป็นเกมซอมบี้เกมแรกที่ผม cast นะฮะ ซึ่งก็มันก็ยากนะฮะ นี่ผมเกมนี้ชื่อเกม Zombie Call นะฮะ ซอมบี้ ซอมบี้โทรซอมบี้โทรศัพท์ นะฮะก็ เกมนี้มันไม่มีอะไรมากนะฮะยิงยิงตังอะไรแนวแนวนี้นะฮะ ปืนผมใช้ Walther พี สามแปดครับ ก็เนี่ยเป็นปืนสมัยสงครามโลกหมดเลยนะฮะดูครับ เอ็ม พี สี่สิบอะไรเงี้ย ก็ด่านก็มี เนี่ย นี่ผม เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะฮะ โอเคไปเลยครับ ปืนไม่ต้องใช้อะไรมากนะ fire rate ครับ เราก็แค่ใช้ fire rate นะฮะ ใช้เฉยๆนะ โอเคนะฮะ ก็มีเสียงรถด้วยนะเพราะที่บ้านรถเยอะนะฮะ โอเค ต้องพูดดังๆนะฮะโอเค tap to continue นะฮะ โอเคไปเลย ก็จะเป็นแนวอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ โอ้ มันจะมีซอมบี้ตัวระเบิด เป็นไว้ปรับ sensitivity นะครับ ปรับประมาณ หนึ่ง ประมาณสามดีกว่านะฮะ กดเปลี่ยนแม็กเอกเอกนะ นี่ครับยิงครับ ยิงเลยนะครับ ไม่ต้องสนนะเพราะมันไม่ใช่พ่อเรานะครับ ยิงเลย อย่างนั้นเลยครับ สะใจวัยรุ่นนะเกมนี้ เป็นแนวฮิตเลอร์เฮ้ยฮิตเลอร์ตรงไหนวะ ว้ายเกลียดข้างเขาอุ้ย นี่ เอาเนี่ยอ้าว อ่าลุยต่อได้นะครับ อ๋อใช้ห้าใช้ห้าตาหยก ใช้ห้าหยกนะฮะในการฟื้นชีวิตใหม่ เกลียดไอ้พวกซอมบี้ว่ะ โอเคนะครับก็ที่บ้านเขากำลังก่อสร้างก็เลยจะมีเสียงเหล็กอะไรอย่างงี้ดังนะ นี่นะครับมาเลยมา เข้ามาครับเข้ามา alert แล้ว alert ต้องเปิดพิธีสักหน่อยยิง เออ ถุยเฮ้ย ห้าวิสี่สาม สองหนึ่งยิงเป็นตัวสุดท้าย ลาก่อน bye bye ครับ นี่ครับมีการเลื่อนเลเวลแล้วใครว่าไม่เกมไหนไม่เลื่อนเลเวลนะฮะ ก็นี่ครับ เราได้เงินมาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่บาทนะฮะ อะไรฮะเนี่ย อ๋อ นี่ผมคิวหนึ่งร้อยซอมบี้ รับรางวัลนะฮะหนึ่งพันบาท โอเคเย้ โอเคนะครับ ต่อไปก็ นะยังไม่จบคลิปหรอ นะครับ นี่มีเสียงรถ นะครับเนี่ยความร้อน เราซื้อกระสุน ให้เขาหน่อยนะฮะ โอเคเราก็ไปลุยกันต่อกับภารกิจที่สิบสี่ครับ หนึ่งร้อยสิบ second ครับ หนึ่งร้อยสิบบีครับอุ้ยซอมบี้ใหม่ครับ New Zombie นะฮะ People who become zombie as prisoner Rick more อะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะ <laughs> โทษด้วยนะครับที่ไปผิดผิดถูกนะ อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ โอ้โหเริ่มแรกมาเกือบตายครับอืม โอ้น่ากลัวครับเกลียดค้างคาวครับ ไม่ค่อยชอบค้างคาวผีเท่าไหร่ครับ เพราะมันจะฆ่าเรานะครับ ออกไป ไปพวกเศษขยะออกไปพวกเศษขยะออกไปออกไปออกไปเดี๋ยวนี้พวกเศษขยะ จะปาหาพ่อครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคเราไปช็อปนิดนึงนะครับ โอเค สล็อตครับ เนี่ยเป็นการสุ่มนะเราจะลอง อันนี้สองอันนะใช้หยกสองอัน ได้กี่บาทครับอ๋อ ได้เท่าเดิมครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บ ได้สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราควรจะอัปเกรดมันได้ละ อัปเกรดครับ โอเคมันก็สองดาวเต็มแล้วนะครับ ก็นะ มัน ยังไงอะเกมนี้มันแบบ คล้ายๆ Dead Target อะครับ อืม แต่มันเป็นแบบ แนวสงครามโลกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค mission ที่สิบสี่ครับ เขตครับ บอสครับผม โอเคไปดีกว่าบ๊อบบอสครับ บอส บอสก็ต้องมี fire rate นะ โอเค ไปเลย boss fight boss is vulnerable when it turn red ครับผมอ๋อไอ้ไร turn red พ่อโอ้ยเฮ้ยยิงถังครับ ยิงถังก่อนเดี๋ยวมันอันนี้นะครับ เลือดจะลดต่อเมื่อมันอยู่ด้านซ้ายปัญญาอ่อนหรออ๋อ ถ้าตัวมันแดงก็คือ เราสามารถยิงมันได้นะ ตัวตัวตัวแดงเหรอฮะ วดออกไปมึงออกไป ไป นี่ยิงบอสครับยิงบอส โอ้โหป่าเล่นป่าเป็นคสชเลยมึง ประท้วงสุเทพหรือไง ออกไป ยิงยิง ยิงยิงยิงเพิ่มครับ กูมาพี่ข้างหน้าวะ กูเบื่อ ออกไป หาอ่านไอ้บึ้มครับเพราะตัวนี้ต้องตายให้ได้ครับ จะจูทำไมล่ะ ยิงยิงยิง โอ้โห อืมอืม จบเลยครับตัวเรา โอ้ยมันจะเหลือซากอะไรเนี่ย จบเลยครับ จบเลยไหมเนี่ยฮะ อ๋อ level up ครับ unlock เอ้ยโอ้โห unlock เอ็ม พี สี่สิบ กำลังเวลห้าครับมา unlock เอ็ม พี สี่สิบได้ไงเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับ โอเคเราแป๊บนึงฮะ อะไรนี่ฮะ อ๋อ เย็ดแป๊บ ปลดล็อกตัวก็ซื้อเลยนะครับอืม หายคืออะไรวะ อ๋ออัปเกรดได้ครับอัพเลยครับนี่ครับรออะไรครับ อ๋อ skill เพิ่ม โปรไฟล์อะไรอีกครับ อะไรนะ อะไรวะอัปเกรด อัปเกรดเอ่อ Walther พี สามแปดให้เต็มได้รางวัล สามพัน บาท อ๋อ นี่ดีว่ะดีดีดี ดีมากนะ โอเค ดีดีดี Danger Close เดี๋ยวขอดูชื่อด่านกันนะฮะ Kruger Submission แล้วอันนี้นะครับ Mascara อะไรวะ Boss Battle ครับ โอเคเรามาเช็คปืนดีกว่าครับดูปืนนะดูปืน shotgun W W L L เอ เค สี่สิบเจ็ด คงจะรู้ดิปืนปืนโจรใต้อิรักนะครับปืนปืนโจรตาลิบันนะ และนี่แหละสกอร์เปียน หกจุดหนึ่ง ฮะ หกจุดหนึ่ง ชื่อปืนทำไมมันอย่างเงี้ย แล้วนี่ A เอ พี จี ครับ เอ พี จี อันนี้ พี พี เอส เอช ครับผม สี่จุดหนึ่ง บล็อกครับ อันนี้ อันนี้อะไร อาร์ พี พี เค ครับ คล้ายๆ เอ เค แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็อะไรอ่ะ ทอมสัน เอ็ม ไอ ถึง เอ ไอ อ๋อ ทอมสันเคยใช้แล้วนะครับ Panzer Force อันนี้ พี พี เอส เอช สี่จุดหนึ่ง drum มี drum มันมีมันมี drum กับบล็อกอะนะฮะ มันมี drum กับบล็อก โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ